คุณหนูหวานๆครับ บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ เออ ไม่มีแล้ว นี่ว่าแต่ว่าเธอเป็นใครนะ เปิดประตูรถออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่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 ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่รู้ได้ยังไงว่ามีกฎยังไง เขาห้ามขับเร็วเกินเท่าไหร่นะ นี่ ถ้าขับรถเร็วขนาดนี้เหรอก็ทำไมถึงไม่ทำถนนของตัวเองไปซะเลยล่ะ เสียงรบกวนอะไรโวยวายฮะ ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างนั้นเหรอ นักแสดงหญิง ไหลฉี นี่ถ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มีบอดี้การ์ดอย่างนั้นเหรอ จะตะโกนโวยวายทำไม ถ้าหากว่าเธอต้องการแล้วก็ ฉันจะชดเชยให้แล้วกันนะ เฮ้ยรถพังแบบนี้อารมณ์เสียจริงๆเลย นี่พี่ชายบอดี้การ์ดช่วยคำนวณหน่อยสิว่าพวกเราจะต้องซ่อมรถในราคาเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมคิดเศษส่วนด้วยนะ ได้เลยครับคุณหนูหวานหวานนี่เธอเป็นขอทานหรือยังไงฮะ เธอคิดว่าคนอย่างฉันไม่สามารถหาเงินมาคืนให้เธอได้อย่างนั้นเหรอ นอกจากนี้เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทำไมที่ไม่มีใครปรากฏตัวออกมาเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ไม่ต้องประนีประนอมแล้ว นี่เธอ คุณหนูหวานครับ คนที่ร้านบอกว่าจะต้องใช้เงินคร่าวๆประมาณ 350,000 บาทครับ อะไรกัน เงินเยอะขนาดนั้น นี่พวกเธอคิดจะปล้นเงินฉันอย่างนั้นเหรอ คงต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าราคารถเปล่าก็คือ 3.5 ล้าน และตัวรถได้รับการดัดแปลงอุปกรณ์ป้องกันชน ซึ่งมีราคาเดียวก็คือ 200,000 หยวนครับ อีกอย่างรถนี้ก็ได้นำเข้ามาจากประเทศดี ซึ่งราคาประมาณ 100,000 ไม่อาจลดไปได้มากกว่านี้แล้วครับ ถ้าหากว่าคุณไม่พอใจในราคาที่พวกเราไกล่เกลี่ยถ้าอย่างนั้นก็สามารถแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ นี่พี่คะทำไมถึงได้ออกมาจากรถล่ะ ว่าแต่ว่ารถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้น พี่คะทำไมถึงได้ นี่พี่คะทำไมถึงไม่ขอโทษไปก่อนล่ะ ถ้าหากว่าพวกปาปารัสซี่มาทีหลังแล้วก็ เธอให้เงินพวกเขาไปก่อน 10,000 หยวน แล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวฉันค่อยเข้าไปจัดการ พี่คะ นี่คือ ทั้งที่ราคาทั้งหมดก็คือ 350,000 หยวน ถ้าหากว่าขาดไปนิดเดียวแล้วก็ ฉันจะสาปคุณให้โชคไม่ดีทั้งวันเลยล่ะ